ใครที่ชื่นชอบท่องเที่ยวทางธรรมชาติต้องไม่พลาดมาที่หมู่บ้านสะเทินน้ำสะเทินบกกัมปงพลั๊ว ตำบลกัมปงพลั๊ว อำเภอปราสาทบากอง จังหวัดเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา บนถนนสายพนมเปญเสียมเรียบ ไปทางทิศตะวันออก สู่กรุงพนมเปญระยะทาง 16 กิโลเมตร หมู่บ้านหรือชุมชนนี้สงวนไว้เฉพาะชาวกัมพูชาอาศัยอยู่เท่านั้น มีชื่อว่าชุมชนกัมปงพลั๊ว กัมปงก็หมายถึงท่าเรือ พลั้วก็หมายถึงงาช้าง มีทั้งหมด 3 หมู่บ้าน คือหมู่บ้านขบด หมู่บ้านกระไดหอม หมู่บ้านเนินโก มีประชากร 630 หลังคาเรือน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ฮินดู และผี ตามความเชื่อที่มีมาแต่ครั้งโบราณ ชาวบ้านที่นี่ประกอบอาชีพประมงหาปลาในโตนเลสาบ โตนเลสาบซึ่งรับน้ำมาจากแม่น้ำโขงและแม่น้ำหลายๆสายมารวมกัน ถือเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีเนื้อที่ 7,500 ตารางกิโลเมตร ใหญ่ถึงขนาดที่ว่ามากกว่ากรุงเทพมหานครถึง 7 เท่า ยิ่งช่วงน้ำท่วมจะขยายพื้นที่ออกมาอีกถึง 6 เท่าเลยทีเดียว ในช่วงฤดูแล้งน้ำทะเลสาบปริมาณลดลง พื้นดินจะแห้งผากปราศจากน้ำ จะมีก็แต่น้ำจากโตนทะเลสาบไหลเข้าเป็นลำคลองเล็กๆเข้าไปในหมู่บ้าน ดูเผินๆคล้ายหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนบก ชุมชนกัมปงพลั๊วยังมีวัดและโรงเรียนอยู่ด้วย เมื่อฤดูแล้งผ่านเลยไป เข้าสู่ช่วงฤดูน้ำหลาก ปริมาณของน้ำเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ประมาณ 4-5 เมตร จะทำให้ชุมชนแห่งนี้จมอยู่ในน้ำ มองดูเหมือนหมู่บ้านลอยน้ำ บ้านทุกหลังจึงออกแบบสร้างบ้านแบบยกใต้ถุนสูงเกิน 8-10 เมตร โดยใช้ไม้เนื้อแข็งอย่างดี ป้องกันการผุกร่อน ในช่วงฤดูแล้งใต้ถุนบ้านทุกหลัง จะแปรเปลี่ยนสภาพเป็นคอกเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่คอกวัว และโรงเก็บของไปโดยปริยาย กัมปงพลั๊วหมู่บ้านประมงโบราณที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในการสร้างบ้านพักอาศัยให้สอดคล้องกับความเป็นอยู่ ให้มีเสาสูงเพื่อรองรับวิกฤตในหน้าน้ำ สามารถพึ่งพาตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดให้สิ้นเปลือง นี่คือเสน่ห์ของกัมปงพลั๊ว ที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลดันด้นไปชื่นชมกัมปงพลั๊วประเทศกัมพูชาไม่ขาดสาย
DJ Erwin.